สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แจ๊ส ชวนชื่นเดือดใส่ใคร กลาง IG บอกเงียบไม่ใช่กลัว นิ่งใช่ว่าจะเกรงใจ ทำเอาแฟนๆที่ติดตามทางอินสตาแกรมออกอาการสงสัยกันใหญ่เมื่อตลกชื่อดัง แจ๊ส ชวนชื่น หรือแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยองกุ๊กกุ๊กโพสต์ข้อความเดือดบ่งบอกถึงความไม่พอใจบางสิ่งบางอย่าง พร้อมกับโพสต์ภาพเดี่ยวของตัวเองในมุมมืดๆลงไปด้วย ซึ่งข้อความที่ตลกชื่อดังได้โพสต์นั้น เป็นข้อความว่า กูเมื่อก่อนไม่ใช่กู แต่ตอนนี้กูคือกู เข้าใจกันนะ เงียบไม่ใช่กลัว นิ่งใช่ว่าเกรงใจ ดีๆใจหาย เลวกูเลวได้ใจบอกเลย แฮชแท็กคนจริงไม่พูดเยอะ แฮชแท็กตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊ส แจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ทางด้านแฟนคลับที่ติดตามต่างแสดงความสงสัยกันใหญ่ พร้อมอยากรู้ว่าแจ๊สไปเจอเหตุการณ์อะไรมาถึงอารมณ์ร้อนแบบนี้ บ้างก็เข้ามาให้กำลังใจ บอกว่าไม่ต้องไปสนใจกับคนที่คิดไม่ดี ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงสาเหตุของการโพสต์ข้อความดังกล่าวแต่อย่างใดสำหรับแฟนๆที่เป็นห่วง คงต้องรอดูความเคลื่อนไหวของเจ้าตัวผ่านทางอินสตาแกรมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook.com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ